สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามแลงๆครับพี่น้อง พอดีมาเลาะหาเบิ่งหม่องยกยอพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย ปลามาขึ้นหัวคักพี่น้องนะ โอ้ เสียดายยอมันลงบ่ได้พี่น้อง มันหกขนาดครับหม่องนี้ มันเป็นท่อน้ำไหลออกมาครับ เดี๋ยวขอไปเบิ่งไกลๆก่อน สิตื้นบ่ โอ้ ปลาใหญ่งามพี่น้องเอ้ย ลงได้บ่น้อยอ พุ่นน่ะพี่น้อง ขึ้นมาเป็นริ้วเป็นริ้วพี่น้องนะ ปลาได้พี่น้องนี่ เดี๋ยวผมไปซูมไปไกลก่อนครับ พุ่นน่ะพี่น้อง เขาปุ่มเดียวพอพี่น้องจังซี่ เออ นี่ครับเป็นท่อน้ำนะพี่น้อง นี่ครับ ท่อน้ำไหลออกมานี่ครับ กำลังสิเบิ่งว่ามันลงหม่องใดบ่ ได้ลงบ่ได้บ่ พี่น้อง ข้างๆนี่ก็สิต้องยอน้อยพี่น้อง เบิ่งทรงแล้วนี่ 4 เอ้ย 5 ศอกนี่ครับ ไปลงข้างๆ ลองเบิ่งพี่น้อง เออ เป็นฝูงเป็นฝูงพี่น้องเลย ทวนน้ำขึ้นมาครับ มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง 2 เซน 2 เซนครึ่งเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวปรับกันพี่น้อง นี่ครับ มันมีแต่มีนี่เลยพี่น้องเลย พุ่นนะครับ เต็มเบิดพุ่นนะ พอดีหาเลาะเบิ่งนะครับ มันหม่องหั้นมันก็บ่ค่อย ปลามันบ่ค่อยติดอะพี่น้อง หม่องที่ยกทุกเทื่อนะครับ ก็เลยเลาะเบิ่งก่อนครับ ว่ามีหม่องใดพอลงได้แหน่ อันนี้ก็เต็มเบิดแล้วครับพุ่นนะ พุ่นทั้งขาไปเนาะ มันต้องยอน้อยพี่น้อง 5 ศอกนี่นะครับ พอลงได้อยู่นี่ แล้วก็ปลาสร้อยไปหยังนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างๆกันพี่น้อง นี่มันเป็นหม่องไหลออกมาจากนี่นะครับ บ่ว่าเขาสิหวงบ่นะทางนี้ โอ้ ทางนี้ก็มีปลาคือกันพี่น้องครับ นี่ครับเป็นนาเขา น้ำมันท่วมนะพี่น้องเนี่ย นี่ครับปลาสร้อยพี่น้องนี่ ครับ ยืนนี่ก็สิพอได้อยู่พี่น้อง ยืนยกเอาจังซี่ แต่มันบ่หลายคือทางบางหั้นนะครับผม ตัวปลา นี่นะพี่น้องครับพี่ มัน เบิ่งก่อนมันสิลงได้บ่นี่ เรื่องของเรื่องนี่ นี่ครับผม บ่ฮู้ว่าข้างกลางมันสิเอี่ยมบ่นะครับ ยืนนี่เอายอน้อยมาลงพี่น้อง 5 ศอก พู้นน่ะ คักขนาดเด้ พู้นพี่น้องเต็มคลองหมดเลยพู้นน่ะ เดี๋ยวสิเอายอน้อยมาลองเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ จั่งซี้ แต่ผมมักอยู่หม่องหั้นน่ะ ขึ้นแล้วขึ้นมา ขึ้นมาเป็นฝูงเป็นฝูงพี่น้อง กำลังหาวิธีว่ามันเฮ็ดจั่งใดสิเอา สิลงไปได้ ตัวมันใหญ่เลยพี่น้องพู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ตัวมันใหญ่ขนาด มันตัวน้อยสิบ่ปานใดพี่น้อง สิมันตัวมันใหญ่พู้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่ง เดี๋ยวเอายอน้อยมาเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นปลา ลูกปลาหยังนี่ ลูกปลาลูก ปลาลูกคอกพี่น้อง ครับ ตัวน้อยๆ พี่น้อง เต็มเบิดเลย น้ำมันไหลครับ เดี๋ยวจะมาคอยลองเบิ่งครับ เอา 5 ศอกมาลงพี่น้อง หม่องนี้นะครับ พู้นน่ะ เป็นสาย เป็นสายลงมาพี่น้อง พู้นน่ะ มีแต่ปลาเลยครับนั่น โอ้ย ออนซอนตัวปลาพี่น้องพู้นน่ะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ เดี๋ยวว่างๆ เอาเข้ามานี่ครับพี่น้อง เอายอมายกหม่องนี้มันเข้ามาไกลนะครับ เดี๋ยวจะคอยลองเบิ่งครับผม